สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกอกนะคะ
วันนี้โทรหาเสือปุ๊บเสือก็รับเลยอ่ะทุกทีจะ
อ่า ไม่เขาก็ตั้งใจ
วันนี้เสือรับเป๊ะเลยอ่ะ
เขาตั้งใจว่าป้าไทยบ้านจะมาเขาจะดีใจไง
นับวันรอใช่ไหม
นับวันรออยู่ <laughs> ค่อยหลงวันค่อยว่าวันพฤหัส
ค่อยลงวันตั้งแต่เมื่อวานแล้วรดน้ำต้นไม้อยู่ดีๆจะไปรับป้าที่บ้านเฉยเลยเมื่อวานน่ะคิดว่าเป็นวัน
ไปทางไหนสาวกรุงเทพ เหรอ
อ้าวเหรอ
อังคารไงหลง
เออ
วันนี้ไม่ไปเลยใส่บาตรงดก่อนรอรับป้าไทยบ้าน
มีกระเป๋ากี่ใบเนี่ย
ตั้งสวัสดีค่ะ
กระเป๋ากี่ใบ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าไทยบ้านเปล่าไม่เดียว
เหรอ
ไม่ได้เอาอะไรมาเยอะ
ไปใบเดียวมาใบเดียวง่ายมากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปิดให้
ใช่ ปิดเลย มาวันนี้เราก็จะเข้าหลังบ้านนะสิ
อ่า <laughs>
ประตูมันเปิดยังไง
มาแล
เดี๋ยว
้
มาทำหน้าดีใจก่อนย่ามายาววันนี้วันนี้ยาววันนี้
ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราดูตามที่กล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเดี๋ยว
ไม่ต้องกลัวมีอะไรหรอกก็แก๊กแก๊กไม่มีอะไรสักอย่าง ไป
โอ้ย มาแล้ว
ไอ้ เนี่ยประตูไอ้เนี้ยพลาลมมันพัดน่ะ ตอนข้างในน่ะมันหลวม แล้วมันก็
อ๋อ
ถ้าลมพัดนะมันจะเป็นอย่างนี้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 มันก็เลยกระทบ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 มันก็เลยเปิด
ดีนะดีนะมันเปิดมันไม่เป็นแบบนี้ป้าแถวบ้านมันไม่เป็น
นะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ดิ
ทำไมมันถึงหลวมได้ยังไงระดับช่างตาอ่อนเนี่ยทำหลวมเนี่ย
อีวันที่ค่อยไปนะ
ดีนะมันกระตุกกระมันไม่กระตุกกระตุกนะมันเปิดออกนะถ้ากระตุกกระตุกเนี่ยเสือยิ่งกว่านี้ใช่ไหม
นะ
ทำโยกไปโยกมา
อีวัน
ถ้ามันโยกไปโยกมานะ
ที่ค่อยไปอ่ะค่อยก็ไปบอกเขาว่า
อืม
ทำประตูหลังบ้านน่ะมันทำไมไม่เปิดเอ้ามันก็ถามว่ามันเปิดได้ไง
อ๋อ อ่า
อืม
บอกว่าลมมันพัดมันหลวมไง
อืม
อ๋อตอนไปกรุงเทพก็ไปเล่าให้เขาฟังด้วยเหรอ
ไปเล่าให้เขาฟังด้วยเสือ
อ๋
แล้วเขา
ก็ยังบอกว่า
อ
ทำไมไม่ถ่ายรูปไปให้ช่างใหญ่ดูทำบ้านยังไงประตูเปิดเองได้
ดู
ตัวเองก็ยังรู้อยู่ก็ยังกลัวอีก
อ่า <laughs> อ่าแล้วมันขายแบบนี้แหละป้าที่บ้านวันนั้นน่ะ
เนี่ย รู้อยู่หนูดูคลิปเสือ
ขายไปแล้วค่อยเดินมา
เออเขา
อยู่
เหรอ
ดูคลิปอยู่เขา
หนูดูคลิป
เหรอ
ดูคลิป
เสือก็จะเปิดประตูเปิดแอะ ตูดจันอะไรหนูก็ดูอยู่หนูก็ขำอยู่ ย่ามุกก็ยังขำเสือเลย
อ๋อเหรอ
เขาก็ดูนั่งดูคลิปด้วยกัน หนูเห็นลมมันพัดอยู่ประตูมันก็เปิดแวบเสือกำลังจะเปิด
เออ เออ เฮ้ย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 
วิ่งหายากหนูก็ดูอยู่คลิปเสือโอ้ยเสือตลกอ่ะ
วิ่ง วิ่งไปวิ่งไปทีนี้ค่อยก็เลยแบบอะไรเสือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยแอนบอกแอนก็ขำขำแล้วก็เดินมา
หนูก็รู้ว่าแอนขำอ่ะ
<laughs>
เนี่ยเห็นไหมหนูก็ปิดไว้นี่แหละเนี่ยพลังลมพัด
เออ แต่เพราะว่าเสือไลฟ์สดเลยใช่ไหม
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ค่อยก็เลยมาเอิ้นใสมาเอิ้นใจให้
เสือไลฟ์สด
อืม
เพื่อนดีให้เพื่อนไม่กลัวนั่นแหละ
เสือมาตัดเอาตรงนั้นเป็นคลิปเหรอ
เออตัดไฮไลท์
อืม พอดีค่อยกับมาเอิ้นใส่ตาอ่อนพอดี
เนี่ย เขาบอกว่า
ที่แท้ตาอ่อนไม่ได้มาตาอ่อนไม่ได้รู้เรื่องแต่ว่าพูดเอง
ไม่รู้เรื่องเขาบอกว่า สัปเหร่อก็พูดนะ
อืม
ถ้าเราไม่ให้เขาว่องแวกเลยอย่าไปเอ่ยชื่อเขาบ่อยอะไรเงี้ยเขาทำนองแบบนี้
อ๋อทำแบบ
อ๋อ
พูดแบบพูดลอยๆพูดเฉยๆแต่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขา
เออ หลานอ่ะ
อ่า
หลานไม่ มันเอารูปมาเล่นแล้วมันก็ไปดูในอะไร YouTube อ่ะ
อ่า
อ้าว YouTube
เป็นงานอะไรที่เป็นไอ้ที่เขาเล่นเป็นการ์ตูนอ่ะ
เอออ่า
อ่า
มันแต่ไอ้ระนาดมันจะเหมือนกันนะนิ่ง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 อะไรการเผาอะไรเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เออ ไอ้ปอยก็บอกแล้วก็ไอ้ปอยมันไม่บอกบอกไอ้ปอยมันไม่ต้องบอกให้ลูกลูกหลานๆดูแบบนี้ว่างี้เนาะ
อืมอืม
ก็เลยแบบ เรามีงานแบบนี้อย่าแบบมันเหมือนเราแบบมันไม่โล่งสักทีอ่ะเนี่ยไอ้นั่นแหละ
อ่า
ใช่ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องพูดถึงถ้าบุญหยาดน้ำให้ก็พอ
ไม่ต้องพูดถึง ใช่
อืม
ก็ตั้งแต่ไปรับศพแล้วเขาบอกว่า
อืม อืม
เออไป มันเจ้ากับค่อยมันอยู่คนละภพแล้ว
อืม
อ่า
เดี๋ยวค่อยจะพาเจ้าไปวัดแล้วเขาก็พูดกับเลยก็สอนหมดแหละ
ใช่
อืม
ถ้าเราพูดแล้วมันจะวนเวียน
ใช่
อืม
วนเวียนอยู่กับเราถ้าเจ้านั่ง
ไม่แล้วอีกอย่างนึงที่หนูไม่กลัวเพราะอะไร
ค่อย
ไปกันรู้เรื่องไง
อืม
อ๋อ
บอกว่าเดี๋ยววันเสาร์จะมารับ
แฟนค่อยนี่ไม่รู้เรื่องไปแล้วแบบ
อ๋อ
มันผูกพันแล้วค่อยก็ไปนั่งร้องไห้ที่เถียงนาเถียงสวนยางใช่ไหม
หนูไม่ได้ร้องนะ
ไปนั่งร้องไห้เป็นอาทิตย์เลยนะ
ป้าที่บ้านเป็นคนที่ว่าไม่เคยร้องไห้ด้วย
เหรอ
อืม
ไป ไปพูดถึงอีวันที่เขาจะไปนะ เพราะว่ามันหนูพาเขาไปวัน้เสาร์พอดีแล้วก็วันเสาร์พอดีไปวันเสาร์เขาบอกว่าป้ามารับลุงวันเสาร์ลุงแข็งแรงเอาลุงไปนอนบ้านพลาไอ้ท้องป่องแล้วค่อยเอามาเจาะ
โอ เข้าใจกัน อืม อืม อ๋อ
ก็เลย วันนั้นก็เลยไปเก็บปัดที่นอนเอาแกมานอนข้างล่างข้างบนมันขึ้นลงไม่ได้แล้ว
อืม
ตั้งแต่เอาไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาหมอเขาไม่ให้เดินเลยให้นอนแต่บนเตียง
อ๋อ อ๋อ
หนูก็ถามว่าถ้ากลับมาอยู่บ้านเดินไหวไหมเนี่ย ต้องลองดูเพราะว่า5 วันแล้วไม่ได้เดินเลยหมอแบบเขาเจาะโน่นนะแล้วก็เจาะกระเพาะเยี่ยวแบบให้นอนอยู่บนเตียงเลยไม่ให้เดินเลยแต่ตอนที่ไปอ่ะเดินได้เ
อ๋อ อ๋อให้มันไหลออกเอง
อืม
ดินไปอาบน้ำห้องนั่งบนเต็มเขาก็เดินมาอาบข้างล่างได้
อ๋อ ได้อยู่แต่ไปโรงพยาบาลแล้ว
อืม
แต่ไปโรงพยาบาลแล้วหมอให้ขึ้นเตียงอ่ะไม่ได้เลย
เอาทำไมเป็นโรง
อืม
หมอก็ไม่ขยุกขยิกตรงนี้เขาก็เจาะไง
พยาบาลแล้วทำไมหนัก อ๋
เขาเจาะหมดไง
อืม
อเขาจบหมด
เจาะหมดคราวนี้ ไปอยู่โรงพยาบาล5 วันก็รู้หมดแหละแม่มึง รถอ่ะโอนชื่อเป็นเรียบร้อยเด้ออะไรเด้ออะไร
อืม
อ๋อบอ
เซ็นนะวันนั้นอ่ะไอ้ลูกสาวบอกมันต้องเซ็น2 เซ็น เซ็นการรักษาการให้โน่นให้
อ๋อ
อ่า
นี่อะไรเงี้ย
เอาไหนกล้องป้าไทยบ้านล่ะ
นี่ตั้งอย่างนี้
ตั้งอยู่
อ๋อเหรอ
นั่นแหละหนูก็เลย คุยกันเรียบร้อยเซ็นไปเอานนมานี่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 มาก็เซ็นเรียบร้อยเซ็นโอนเรียบร้อยอะไรเรียบร้อย
อ๋อ
มันถึงนานแล้วก็5 วันหนูก็ทำอะไรหนูเสร็จสรรพแล้วเวลาวันอาทิตย์วันเสาร์จะไปรับเขา เขาบอกว่าไม่ต้องมารับหรอกมารับทีเดียวเลย2
อืม
ทุ่ม
อ๋อ
เขาให้เยี่ยมได้ถึง2 ทุ่มไง ก็เลย 2 ทุ่มปอยบอกว่าแม่ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวรถเต็ม
อ๋อ
เอาพ่อมาจะได้เอนเบาะแบบนี้ไง
อ๋อ
ก็แม่ก็รออยู่นี่แหละไม่ต้องไปอย่างนี้เนาะ มันก็ไม่ได้ไปจริงๆไปถึง2
อ๋อ
ทุ่มกว่าเลยปอยทำไมยังไม่กลับปอยโทรมาแม่ แม่จะมาหาพ่อไหมอ่ะทำไมอ่ะ พ่อรู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้วนะแม่เอ้าทำไมอ่ะยังดีๆอยู่เลยไงคนนี้
อืม
อืมอ๋อ
นะ
แล้วเจ้าก็ไปบ่เนี่ย
ไม่ได้ไปตามไอ้เนี้ยมันน้ำแบบน้ำเหลืองมันเสียเนาะคนเป็นมะเร็งอ่ะ
อืม
อ๋อ
มันจะขึ้นเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดเกลือ
อืม
ปุ๊บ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 ขึ้นตามตัวเลย
เหรอ อ๋อ
แล้วที่เขาเจาะอีกข้างนึงอ่ะหมอก็บอกว่าไม่อยากเจาะหรอกเจาะอีกข้างนึงอ่ะเพราะว่ามันข้างในมันมีทั้งเลือดทั้งหนองอะไรอยู่เยอะไง
อืม
อ๋อ
แบบว่า
มันแตกแล้ว
มันแตกแล้วไงท้องมันอืดเลย
อ๋อ อ๋อแตกแล้วตับ
เขาก็บอกว่ารักษาก็ตาย
อืม
อยู่ก็ตายตัวเอง
อืม
อ๋อ
มันก็รู้มันเลยเซ็นเลยบอกว่าไม่ต้องรักษาผม
อืม
อ๋
อื
ถ้า
อ
ม
รู้สึกสุดๆก็ ให้ผมอยากเงียบสงบไปเลยก็พูดก็รู้เรื่องแบบนี้ย่า
อ๋อรู้เรื่อง
อืม
พูดรู้เรื่องแต่เขาบอกว่าตอนนี้ลุงยังแข็งแรงยังอยู่ได้อีกนานนะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยจะ
อ๋อ
พารับไปอยู่บ้านไง
อ๋อ
ก็เลยมันไม่ได้ไปไง บอยบอกว่า หมอเขาประมาณ2 ทุ่มบอยจะไปรับอ่ะ แบบมันแบบมัน อะไรอะจุดน้ำเกลือมันคล้ายๆขี้เกลือมันขึ้นเนาะมันเป็น
มันขึ้นน่ะ อ๋อ
นึกออกไหมคุณเป็นมะเร็งน้ำเหลืองมันเสียมันจะขึ้นตามผิวหนังอะขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ท่านเห็นเลยแล้วมันก็
คัน
อืมฮิต
แล้วก็เหมือนจะหลับอะ
อืม
อ๋อ
หมอก็เลยมาตบตูด
อืม
ไอ้นี่ลูกสาวเล่านะ
อ่า
ลุงลุงลุงอย่าเพิ่งหลับเดี๋ยวให้นายฮิโมนก่อน
อืม
อืม
รับฮิโมนก่อนตั้งแต่รักษายังไม่เคยให้ฮิโมนนะ
อ่าได้
เพราะว่า เขาไม่รับไงเข้าใจไหม
อ๋อ
เออเขาไม่อยากรักษาเขาไม่รับเนี่ย
อืม
ฉีดปุ๊บบอยก็เลยบอกว่าหมอหนูขอดูพ่อ ได้ไหม ไม่ต้องดูหรอกลูกเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวหมอแจ้งไป2 ทุ่มมันหมดเวลาเยี่ยมแล้วไง
อืม
ก็เลยออกมาถึงบ้าน โทรศัพท์เป็นเครื่องของหนู เครื่องของไอ้ปอยก็เปิดไว้นะแต่หมอไม่ติดต่อโทรศัพท์เครื่องของหนูกับของลูกไปติดต่อเครื่องของคนตายอ่ะแบตมันก็หมด
โอ้
ความจริงเขาตายประมาณ5 ทุ่ม
อืม
5 ทุ่มของวันนั้นอ่ะแต่หนูมารู้อีกทีเช้าวันใหม่3
อ๋อ อ๋อ
โมงเช้า
อืม
อ๋อ เราก็คิดว่าลูกคิดว่าจะออก
จนพยาบาลอ่ะเขาไปค้นที่ว่าไอ้ปอยเคยเซ็นไว้ตรงไหนตรงไหนลูกสาวของหนูอะนะ
ถึงได้เห็นถึงได้เห็น
ถึงไปเจอเบอร์
อืม
ถึงได้เจอเบอร์
จนในปอยอะพายบุ๊กเบสไปแข่งเทควันโดที่ สมุทรปราการน่ะ
อืม
อ๋อ
จนไปถึงปุ๊บบุ๊กแข่งพอดีแข่งเสร็จพอดีเลยเขาโทรไปบอกว่าพ่อเสียงแต่เมื่อคืน5 ทุ่มเลย
อืม
อ๋อ
ก็เลยรีบตีรถกลับตีรถกลับกว่าหนูจะไปโน่นไปโรงพยาบาลไปโน่นไปนี่โอ้โหมันชุลมุนวุ่นวาย
อ๋อ
หมด วันนั้นไปรับศพประมาณกี่โมงประมาณเที่ยงนะ
อืม
อืม
เที่ยง โอ้ยา
เออ
เราพลามีเราไม่ต้องขวนขวาเอาอะไรหรอกพลาตายเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างนอนใส่เพนเพิร์สตัวเดียว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช
นอนใส่เพนเพิร์สนอนหลับตาหนูนึกในใจ
่ อืม อ่า
ตายแล้วอะไรไปไม่ได้เลย
ทำให้เรารู้สึกว่าปลงใช่ไหม
ปง
อืม
ปง
ปอง
ไม่ต้องเรียกอะไรเหมือนแบบเราไม่จำเป็นที่ต้องไปอยากได้อยากมีไปชิงเด่นชิงดันแข่งขันกับ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ใช่
ใครอะไรมากมาย
เอาทำในวันนี้ให้พอแล้วรักษาตัว
อยู่
อืม
เองกินอะไรให้มันกินดีๆ
อืม
แค่นั้นนี่
อ่า
อืม หนูคิดอย่างนั้นนะหนูไม่ได้คิดอะไรเลยนะเดี๋ยวนี้
อ่าไปเห็น
ไปเห็น พลายคนเราเป็นนะ ไอ้หนึ่งคือของกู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 อะไรก็อยากได้ไปหมดนะไม่อยากให้ใครไง
อ่า
ตอนนี้พลาตัวเอง อยู่ในเตียงอะ
อ่ะ พอแล้วล่ะ
อืม ไปถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมอ่าโอเคมา
ถ่ายรูปรวมสามคน
อืม โอ้
มาดาวมาเห็นมะม่วงเขายังออกช่อ
มา
เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นแล้ว
เหรอ
จะอยู่ตรงกลางคนหล่อ
อ่า ก็รออยู่ตรงกลางอ่ะ
ยิ้ม
8 นาทีเลย
อืม
ตั้งกลัวนะเสือ
สู้
สู้ทุกคนสู้ๆโดยเฉพาะเสือสู้ๆ <laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ๆด้วยอะไรด้วย สวัสดีค่ะ